ามร้อยบาทนะคะ สี่องค์ หนึ่งพัน นะคะ เริ่มจาก เริ่มจาก อ่า อันนี้เป็น อันนี้เป็น อ่า นางพญานะคะ พระนางพญา องค์เล็กนะคะ องค์เล็กแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นางพญาองค์เล็ก สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท นี่นะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการเลยนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พิมพ์หลังแบบลงรักปิดทองนะคะ เก่าๆแห้งๆร่อนๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระเนื้อโลหะองค์ใหญ่นะคะ ไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นจอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินพิมพ์นี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ เนื้อชิน เลี่ยมกรอบพลาสติกนะคะ เปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ ไม่ทราบพิมพ์นะคะ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ องค์ละ สามร้อยสี่ องค์ หนึ่งพัน นะคะ รายการต่อไปเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบค่ะ ขุนแผนกระเบื้องเคลือบแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขแบบนี้ เขียวๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกิดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกิดพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกรอบแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้ อ่า เป็น เป็นพระอะไรไม่ทราบ เป็นองค์ใหญ่นะคะ สมเด็จองค์ใหญ่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ แบบนี้เลย เป็นเนื้อออกสีชมพูชมพูหน่อยนะคะ เลี่ยมกรอบเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำ แบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ ไม่มีห่วง เหรียญหล่อเจ้าสัวไม่มีห่วงเป็นแบบนี้เลยนะคะ ห่วงหักนะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทจัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ รายการต่อไปเป็นพระขุนแผนนะคะ พิมพ์นี้นะ มันมันสภาพใช้นะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ เลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เขียวๆค่ะ เขียวๆขึ้นนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระคงค่ะ เนื้อดิน พระคงเนื้อดินแบบนี้นะคะ ตามสภาพเลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระซุ้มกอลงรักปิดทองเก่าๆแห้งๆนะคะ ร่อนๆแบบนี้นะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ พี่ๆค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ พิมพ์นี้นะ พระเนื้อผงพิมพ์นี้ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มีการปั๊มยันนะคะ แบบนี้เป็นยันนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเขาเรียกอะไรนะ นกสาลิกาเหรอคะ สมเด็จนกสาลิกานะคะ องค์ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ แบบนี้นะคะ ปิดทองด้านหน้านะคะ ปิดทองด้านหน้านี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาพิมพ์นี้นะคะ เดี๋ยวนะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเลี่ยมกรอบพลาสติกแบบนี้นะคะ กันน้ำมานะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ พิมพ์นี้ได้มาสองพิมพ์นะคะ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านองค์ที่หนึ่งเป็นแบบนี้นะคะ พิมพ์นี้นะ แห้งๆเก่าๆเลยค่ะ สามร้อยบาทนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สองนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่สองเป็นแบบนี้ เป็นพิมพ์นี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เนี่ยนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระรูปหล่อไม่ทราบว่าเป็นพระอะไรนะคะ เนื้อโลหะนะ แบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ มียันด้านล่างนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเขี้ยวแกะเสือนะคะ เขี้ยวแกะเสือแบบนี้เลยนะคะ เป็นเขี้ยวนะคะ ไม่ใช่เรซินนะคะ ไม่ใช่เรซินแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะ พิมพ์นี้นะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อค่ะ อันนี้เหรียญหล่อองค์ใหญ่หน่อยนะคะ แบบนี้นะคะ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ สี สีเงินเงินแบบนี้นะคะ เหรียญยี่สิบห้าศตวรรษ สีเงินเงินแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตา อ่าหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ลงรักปิดทองเก่าๆล่อนๆนะคะ แห้งๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระเนื้อผงสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระอะไรไม่ทราบนี่นะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ นี่ค่ะสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อเงิน วันนี้ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาทั้งหมดสี่องค์นะคะ นี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินได้มาทั้งหมดสี่องค์นะคะ เริ่มจากองค์สีองค์องค์ที่หนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่หนึ่งเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะ นี่นะ สีเงินเงินแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะ เห็นไหม นี่นะคะ ไม่ทราบเป็นเนื้ออะไรนะคะ ไม่ทราบเป็นเนื้ออะไรเลยนะคะ แบบนี้เลย เป็นสีแบบนี้เลย สีเงินเงินแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สองนะคะ เป็นพิมพ์นี้นะ เก่าๆเขียวๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ตัดช่อนะคะ สามร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อเงินรายการที่สามนะคะ แบบนี้นะคะ พิมพ์นี้เก่าๆเขียวๆเหมือนกันเลยนะคะ ตัดช่อนะคะ สามร้อยบาทนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่สี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระผงสุพรรณค่ะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ แบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเม็ดขนุนนะคะ พระลีลาเม็ดขนุนเนื้อดินค่ะ ตามภาพเลยนะคะ สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ แบบว่าจะเงินเงินหรือจะเขียวๆยังไงก็ไม่ทราบนะ คือแบบมันเหลือบๆนะคะ นี่นะ พิมพ์นี้นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงค่ะ ห่วงเชื่อม เหรียญหลวงพ่อม่วงห่วงเชื่อมแบบนี้นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อแบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ เหรียญหล่อ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ เป็นพิมพ์นี้นะ นี่ค่ะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เหรียญหลวงพ่อเพชรแบบนี้เลยนะคะ พิมพ์นี้นะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ นี่ค่ะ มีเส้นผ่าปากแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นเหรียญคล้ายๆใบโพนะคะ อันนี้เหรียญหลวงพ่อ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเป็นเหรียญ รูปใบโพนะคะ แบบนี้เลยนะคะ นี่นะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหลวงปู่สุขหรือปู่ไข่เนี่ย นะ ไม่ไม่ไม่ทราบนะ นี่นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยสามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญนะคะ เหรียญอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นเหรียญกลมๆนะ เหรียญหลวงพ่อเพชรเป็นเหรียญกลมๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นพระพุทธนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเพชรนะคะ แบบนี้เลย นี่นะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นสมเด็จพระปิลันค่ะ พิมพ์นี้นะ เก่าๆราดำขึ้นทั่วทั้งองค์เลยนะคะ ที่ว่าเป็นสีดำๆนี่ด่างๆนี่เป็นรานะคะ ราดำ ฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จได้มาทั้งหมดสี่องค์นะคะ สี่องค์แบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จสี่องค์เลยนะคะ เริ่มจากองค์ที่หนึ่งนะ พระสมเด็จรายการที่หนึ่งเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สองนะคะ เป็นพิมพ์นี้มันๆนะคะ มันๆเก่าๆเลยนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สมเด็จรายการที่สามเป็นแบบนี้นะคะถ้าอา รัดลวดมาแบบนี้ สนิมฝังในเนื้อพระเลยนะคะ สนิมขึ้นฝังในเนื้อพระแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จรายการที่สี่เป็นพิมพ์นี้นะคะ หัวโตๆแบบนี้นะ เขา เขาไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์ว่าเป็นชื่อพิมพ์อะไรแบบนี้เลย สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เซตนี้นะ เซตนี้องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เซตนี้นะ องค์ละห้าร้อยบาทนะคะ เริ่มจากตะกรุดค่ะ ตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆแห้งๆนะคะ ลักล่อนๆ โอ้โห แบบเก่ามากอะนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นพระกิ่งค่ะ มีเสียงกิ่งนะคะ เป็นกิ่งก้นถ้วยค่ะ กิ่งก้นถ้วย มีเสียงกิ่งนะคะ หล่อติดที่เบ้ามานะคะ สวยๆเก่าๆเลย นี่นะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวด ปิดทองด้านหน้านะคะ มีเส้นผ่าแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญสีดำๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดปิดทองนะคะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ เป็นคำหมากค่ะ เป็นพระคำหมากนะคะ ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะคะ เป็นเนื้อสีชมพูนะคะคำหมาก เนื้อสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นพระเนื้อผงของแม่ชีบุญเรือนค่ะ สวยๆเลยนะคะ แม่ชีบุญเรือน ห้าร้อยบาทนะคะ นี่นะคะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตายันยุ่งนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขปิดทองด้านหน้าแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ หายากเลยนะคะ เหรียญเหรียญหล่อของหลวงปู่สุขปิดทองแบบนี้นะ หายากมากเลย แล้วก็สวยมากด้วยนะคะ ห้าร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปนะคะ มีอยู่องค์เดียว นี่ค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินไม่ทราบพิมพ์นะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังเป็นหลังเรียบ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะ เลี่ยมเงินนะคะ ประกันเงินนะคะ เลี่ยมเงินแท้นะคะ เลี่ยมเงิน หนึ่งพันห้าร้อยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย นี่นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย